โดน อือหือดิ้นโอ้ใหญ่ ใหญ่ เอ็น สามห้า
No, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ดีมากนะครับ เป็นตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ตัวนี้สำหรับงานปลาช่อนเลยนะครับ สามรูด้านหน้า ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟอง นี่ครับ เป็น เอ็น สามห้า สีม่วงนะครับ ตัวนี้ ใสสวยเลยนะครับปลานะครับ ก็สามรูด้านหน้าทำงานนะครับ สามรูด้านหน้า ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟอง ตัวเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานดี action ก็สายแบบนี้ สายเป็นม่านน้ำนะครับ ก็เป็นสีชมพูม่วงนะครับ ตัวนี้มีรูด้านหน้า สร้างดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับ ใช้งานโอเคเลยนะครับกับไม้คลองอย่างนี้นะครับ เป็นไม้คลองอย่างนี้นะครับ โอเคฝากกันด้วยครับ เอ็น สามห้า นะครับ ไม้อย่างสวยเลย สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกับผมณพลนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาเจอหมายนี้ หมายข้างทางเลย เป็นร่อง ข้างทางนะครับ ตรงนี้ร่องทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ทั้งขวาก็มีนะครับ ก็เป็นร่องข้างทางนะครับ ก็จะล้อตีนะครับ ก็ว่าจะใช้เป็น เอ็น สามห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็น สามห้า นะครับ ตัวนี้ขนาด สามจุดห้า เซนรูด้านหน้า สาม รูนะครับ ตัวนี้ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับ เป็นตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ใช้งานดีมาก action ใส่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับ อย่างเช่นเนี่ย แบบนี้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ เวลาลงน้ำจะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนน้าที่ซื้อไปแล้วเป็นสีม่วงนะครับ ก็แนะนำเอาไฟลนนิดๆนะครับ หรือทำให้เป็นอุณหภูมิร้อนอุ่นๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ ก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นหมายข้างทางตรงนี้ผมก็จะใช้คันที่ผมเลือกมา วันนี้ก็เป็น X-Cross Nano เวท สิบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ เป็นลาย X-Cross หมดเลยนะครับ โอเค ไปชมกันว่าวันนี้ผมจะทำผลงานกับหมายข้างทางแบบนี้ได้กี่แต้มนะครับ เหมาะไหมกับการใช้กบไม้ไปดูกันไป ว่าแล้ว โดน โอ้โหใหญ่ ใหญ่ เอ็น สามห้า วิ่งออกมาซัดเลยเลย ชุบโอ้ ไอ้ อ้ โอ้โหยังใหญ่ ปลาคลอง สุดยอด ใหญ่มากนะครับปลาคลองกัด เอ็น สามห้า ดูดิ นี่ครับวิ่งออกมาชาร์จเมื่อกี้แบบตีไปแล้ว เลาะมานะครับ นี่ครับปลาคลองเป็นคลองทั่วไปเลยนะครับคลองทั่วๆไป แบบแต่ตรงนี้มันก็ เขาปลูกอะไรไว้ตามคลองเนี้ยมาโซนฝั่งนี้เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่เป็นคลองนะครับคลองธรรมชาติเลยนะครับโอ้ไซส์ปลาใหญ่มาก เอ็น สามห้า นะครับตัวนี้สีส้มนะครับ นะครับใช้งานดีมากเลยครับเป็นตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับตัวนี้สำหรับงานปลาช่อนเลยนะครับสามรูด้านหน้า ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองเขียวก่อนเลยครับ เอ็น สามห้า กับคัน X-Cross Nano สิบ ยี่สิบ ครับ โดน อือหือดิ้นโอ้ใหญ่ ใหญ่ เอ็น สามห้า ผมมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ ชุบโอ้โหเอาเรื่อง เอ็น สามห้า ที่ที่ตีก็ลำบาก <laughs> หมายคลอง โอ้สุดๆ ตัวนี้เป็นสีชมพู ตัวนี้เป็นสีชมพูม่วงนะครับตัวนี้นะครับ ตีกันเที่ยงเที่ยงเลยนะครับก็เที่ยงเที่ยงแบบเนี้ย เลือกที่แบบน้ำมันตื้นนะ เลือกที่แบบเที่ยงตีตอนเที่ยงปลามจะเข้าอยู่ในที่ร่มนะครับเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะผมตีไปโอ้ย นี่เลยเคขาหน่อย นี่ครับเป็น เอ็น สามห้า สีม่วงนะครับตัวนี้ ใสสวยเลยนะครับปลานะครับ ก็สามรูด้านหน้าทำงานนะครับสามรูด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองตัวเบ็ดเบิร์น หนึ่ง โอ นะครับตัวนี้นะครับใช้งานดี action ก็สายแบบเนี้ยสายเป็นม่านน้ำนะครับตัวสีก็เปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับอย่างเช่นตอนเนี้ย เมื่อกี้ลงน้ำไปสีม่วงเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับถ้าเกิด อากาศร้อนๆก็จะเป็นสีปกตินะครับเวลาลงน้ำก็จะเปลี่ยนอีกสีหนึ่งนะครับ โอเคฝากด้วยครับ เอ็น สามห้า นะครับ เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิครับ สามห้า ตากล้องซูมถึงยัง
ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ซูมดีมั้งเมื่อกี้
แค่หันไปใช่ไหม
ใช่
ปลามันอยู่ริมตลิ่งนะครับช่วงนี้มันร้อนนะ ตีแบบร้อนๆน่ะปลามันจะอยู่ตามเนี้ยตามเงาตามร่มอะไรพวกนั้นนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ภาพอาจจะไม่เห็นนะครับ เอ็น สามสิบห้า ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูแดงนะครับสีชมพูนะครับโดนแดดเป็นสีชมพูลงน้ำเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ นี่ใช้งานดี เอ็น สามสิบห้า ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับตัวนี้เป็นตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับใช้งานดีกับคัน X-Cross Nano โอเคครับพอแล้วครับ เอ็น สามสิบห้า โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย หลังบ้าน ยังโหด โอ้ ไซส์ใหญ่นะครับ เป็น เอ็น สามสิบห้า นะตัวนี้นะครับ เอ็น สามสิบห้า นะครับเป็น ไซส์ก็สวยเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นสีชมพูม่วงนะครับตัวนี้มีรูด้านหน้า สร้างดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับใช้งานโอเคเลยนะครับกับไม้คลองนี้นะครับเป็นไม้คลองนี้นะครับ โอเคฝากกันด้วยครับ เอ็น สามสิบห้า นะครับเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับตรงนี้ก็เป็นสีชมพูม่วงนะครับกับคัน X กับคัน <laughs> X-Cross Nano เวสิบยี่สิบนะครับฝากด้วยครับ N สามห้า เรียบร้อย ช่อนคลอง ว้าว นี่ครับ N สามห้า นะครับช่อนคอตัวนี้ใช้เป็นสีส้มนะครับ เนี่ยมันก็เป็นดอกเป็นอะไรนะเขาเรียกไม่รู้เหมือนกันเรียกต้นอะไร แล้วก็ปลาตีไปนะครับตรงที่โล่งปลาก็วิ่งออกมากัดนะครับ N สามห้า มีรูสามรูด้านหน้าสร้างเสียงสร้างฟองนะครับ ดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับตัวนี้สีส้มนะครับตัวนี้ก็ถ้าโดนแดดร้อนๆเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสี เปลือกไข่นะครับครับ N สามห้า กับคัน X-Cross Nano นะ